สนับสนุนโดย
Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
สัมผัสโลกใหม่ที่ตอบครบทุกความต้องการ All New Vios Have it all.
Yamaha Spark 115 หัวฉีดใหม่ แรงดีประหยัดจริงขั้นเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับแพรพิไลดุษฎีโสภาพรในช่วงของกลางปีออโต้ไลฟ์ค่ะ วันนี้แพรจะพาคุณผู้ชมไปจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ จะพาไปดูรีสอร์ทที่สวยหรูและก็ยังใกล้ชิดกับธรรมชาติ พร้อมกับยังมีนะคะเป็นแกลเลอรี่ดอกไม้เนี่ยสวยมากๆค่ะ นั่นคือดาสดานั่นเอง และวันนี้นี่เลย Toyota Fortuner จะเป็นคนพาแพรเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ ไปกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตั้งแต่แพรขับรถมาเนี่ยนะคะก็หลายปี แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่แพรดีใจแล้วก็สบายใจมากเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะกับ Toyota Fortuner เนี่ยก็มี GPS จะไปที่ไหนจะขึ้นเหนือล่องใต้ เขาก็นำทางให้เราไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะกับเวอร์ชันที่สามารถรับโทรศัพท์ แล้วก็วางสายเพราะฉะนั้นการขับขี่เนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆ และก็ยังปลอดภัยอีกด้วยล่ะค่ะ ไปไหนดีนะอ๋อ เราต้องไปปราจีน ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมที่นี่ดาสดาแกลเลอรี่ค่ะเขาบอกว่าที่นี่เป็นเหมือนสวรรค์นะคะของคนที่ชื่นชอบมวลดอกไม้ และวันนี้ค่ะแพรจะทำการจัดดอกไม้สดในเรือนกระจกที่มีการผลัดเปลี่ยนนะคะ ไปตามฤดูกาลอีกด้วย อยากจะรู้ว่าด้านในเนี่ยจะสวยเหมือนสวรรค์ที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปชมด้านในกันค่ะ คุณผู้ชมคะที่ดาษดาแกลเลอรี่แห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีพันไม้สวยงาม ยังมีบริการเวิร์กช็อปค่ะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ตกแต่งดอกไม้ด้วย เดี๋ยวแพรจะมาจัดดอกไม้นะคะ แต่ว่าดอกไม้ของแพรเนี่ยจะสวยเหมือนหน้าแพรหรือเปล่านะ เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาจัดแจกันดอกไม้นะคะ เป็นแจกันดอกไม้ทรงกลมนะคะ โดยจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Oasis ค่ะ เป็นสำหรับปักดอกไม้สดนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีกรรไกรแล้วก็มีผ้าเช็ดมือนะคะ แล้วก็จะมีฟอกกี้ค่ะสำหรับฉีดดอกไม้แรกนะคะ
เตรียมของครบแล้วทำไงต่อคะ
เราจะใช้คริสแซนติมัมค่ะ สีเขียวค่ะ
คริสตัลมัมสีเขียว นี่อันนี้นี่ ช่อดอกไม้ของแพรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างสวยพอกันเลยใช่ไหม อย่าเพิ่งพูดออกมานะคะเก็บไว้ในใจก็พอแต่ว่าตอนนี้เนี่ยท้องของแพรค่ะ เริ่มแล้วหิวมากเลยเดี๋ยวไปหาของว่างทานกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้แพรก็อยู่ด้านหน้าร้านลาลาลาค่ะที่นี่เนี่ยเขาโด่งดังนะคะเรื่องของไอศครีม homemade เพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหล่ามวลไม้ที่อยู่รอบข้างแพรนี่แหละค่ะรสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็ไปชิมกันดีกว่าค่ะลา และนี่ก็คือเมนู signature นะคะ ถ้ามาร้านลาลาลาแล้วต้องทานของเหล่านี้ค่ะ เริ่มกันที่ไอศครีม homemade นะคะ เห็นสีเหลืองแบบนี้นั่นก็คือรสชาติของ sunflower แล้วก็ตรงกลางนะคะเป็น Phalaenopsis ค่ะ และตัวสุดท้ายเป็น Hydrangea Mint นอกจากจะมีไอศครีม homemade แล้วนะคะ ยังมีเค้กที่อร่อยอีกด้วย นี่เลยเป็น flower pot นะคะ และก็ด้านนี้จะเป็น เคฟเค้กสตรอเบอรี่และสุดท้ายนี่ค่ะเป็นสโคนเซตอยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นไง เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะ เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะคะ ที่ลืมไม่ลงค่ะ ถ้าแวะมาแถวนี้ก็อย่าลืมมาทานที่ลาลาลานะคะ ที่ดาษดาแห่งนี้นะคะยังมีห้องพักค่ะที่ให้คุณเนี่ยได้ดื่มด่ำและยังใกล้ชิดกับธรรมชาติกับดาษดา The Flower Essence Resort แห่งนี้ค่ะ ปิ้ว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 ก่อนกลับบ้านค่ะก็สามารถมาซื้อของนะคะไปฝากคนที่บ้านได้อยากจะซื้อเป็นเหมือนฟอกกี้แบบนี้นะคะเป็นนี่เลยดาสดาแบบนี้ก็กลับไปที่บ้านได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับห้องพักสุดหรูใกล้ชิดธรรมชาติ และก็ยังมีแกลเลอรี่เกี่ยวกับดอกไม้ ให้คุณเนี่ยได้ชื่นใจกันด้วยล่ะค่ะ ขับรถนะคะจากกรุงเทพมาก็เพียงแค่ 2 ชั่วโมง ก็มาถึงที่นี่แล้วกับดาษดาค่ะ โอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยนะต้องรีบมาจองกันที่นี่นะคะกับดาษดา วันนี้ช่วงของแพรค่ะกับกลางปีออโต้ไลฟ์หมดเวลาลงแล้ว แต่ว่าช่วงหน้าอย่าลืมนะคะไปพบกับพี่แมนในช่วงของ GPI Motorsport วันนี้แพรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ